มา ไอ้แซงเนี่ยด้วย ฮะ เห็นไหม เย้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่เอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีเบียงเอฟซีแดนไกล อยู่กับช่องพลายซีโอน พลายโค้กตรงนี้ พาสปาอาบน้ำสระส่วนตัวก่อนครับนี่ ถอย ถอย ดู ถอยมา ยังไง ถอย ถอย เฮ้ย เฮ้ย ให้เล่นน้ำไม่เล่นนี่สิ ดูทำอะไร พากันไปไหนอีกนะ เอ้ย เดี๋ยว ลง ลง จะลง มา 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 วาดขึ้นเรียบร้อยเลย เจ๊วาด มาแล้วมา ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ย เดินอย่าไป ไหม เดินอย่าไป ฮะ ฮะ ใหญ่หาทางขึ้นอยู่ มา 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 ทำไม มา เฮ้ย ดินมันหลุมนะครับ ดินมันหลุม ต้องให้เขาหาจังหวะขึ้นเอง เฮ้ย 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 นี่เป็นดินแข็งๆ จะขึ้นได้นะครับ ว่าดินหลุม ก็จะขึ้นไม่ได้ มา มา ไปเลย เบนมา ไหน เบนมา มา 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 เบนไป เบนมา มา อาจิตอาจิง เบนมา มา ตัวเบนมา เบนมวย เบนไป เฮ้ย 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 เบนไป ยังไงก็ต้องเลย เฮ้ย ไหม เฮ้ย เฮ้ย ดูไว้ ดูไปขวางทางเขาอะ ดูมันกวนอะ ทั้งมึนทั้งกวน เฮ้ย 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 เบนมวย เบนไหม เฮ้ย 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 เออ โอ้ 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 เฮ้ย มันยืนกิน ให้ไม่ลงน้ำนะครับ ให้น้องเล็กของเราปล่อยตัวนี้ แม่วาดกับพี่ใหญ่กินหญ้าก่อนนะครับ โอ้ ไปเรื่อยๆ ทำตามกำลัง ไอ้หนู ทำไมไม่ลงน้ำล่ะหนู ฮะ ยืนอยู่ทำไมล่ะนาย เฮ้ย เนาะ เอ็งยืนอยู่ทำไมอะ ยกงาใส่ทำไม เบนด้วย เบนไป เบนไป เบน นี่ โอ้ย เบนไป เออ เฮ้ย เฮ้ย ไป นี่เนาะ เบนไป เบนมวย เบนมวย มวย เออ นี่เนาะ เบนไป ถอยแม่ เบนมวย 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 เออ อย่า เนาะ เออ เออ ให้ลงน้ำไม่อยากลงอีก เออ มันเป็นยังไงนี่ เบนมวยแม่ แม่ เออ แม่ ถอยมา เบนไป เออ เฮ้ย เออ แม่ เบนไป เบนมวย เฮ้ย เฮ้ย เบนมวย เบนมวย แม่ เฮ้ย เฮ้ย แม่ แม่ เฮ้ย เบนไป เฮ้ย แม่ เฮ้ย โอ้ อีเนาะ บ้า ดูอาการนะครับ ดูอาการ โอ้ อีเนาะ ดูอาการอยู่ข้างนอก ทำไปทั่วนะนี่ ทำไปมั่วซั่ว โอ้ย มา ไอ้จีน่าขี้เกียจกี่ไหม เอ๊ะ มา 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 ไอ้นี่ ไอ้หมู่บ้านรับนี่มวยนี่ มา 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 ไม่ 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 เฮ้ย มา ไปนะ มา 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 ไปนะ มา มวย มา มา ไปนะ มวย มา ไปนะ มา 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 เบนมา ไอ้ก็น่าจริง ฮะ เออ วันพันกว่าเรื่อง มา ไปนะ เฮ้ย ไอ้จีน่าจริง เบนมา มา เบนนะ ถอยมา มา เบนมวย มา มวย เบนมวย มา เบนนะ มา ถอยมา มา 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 เบนมา มา เบนมา ตึงนะนี่ ตึงหู บางทีตึง เอ้า บนสูงบนนะ บน เบนมวย เบนครับ เย้ เนาะ บนครับ ฮะ เอ๊ะ เนาะ โอ้ นู่น ปลาอะไรเขาอีกนั่น อยู่ข้างนอกนี่กวนนะนี่ ไอ้นายเป็นไรนายหนุน ฮะ โอ้โห ทำไมไม่ลงเล่นน้ำ ฮะ เป็นอะไรอยู่ข้างนอกนี่ หาเรื่องบ่ อย่างอแงหนุ่ม อย่างอแง โอ้ย ไปลักต้นกล้วยเขาต้นหนึ่ง แม่นางมัน แม่สี่คูณร้อย แม่วาด สายมึนของแท้ สายมึนของแท้ เฮ้ย วิถีชีวิตนี่นะครับ การเลี้ยงช้าง บางทีต้องเข้าใจ ในการเลี้ยงอยู่ที่ควานนะครับสุขภาพ ช้างจะดีอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ ใส่ใจรายละเอียด การเลี้ยงดูนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่นะครับวิถีชีวิต ทำอะไรเล่นอะไร ขาเหยียบอะไร กินพืชสมุนไพร กิ่งไม้ใบหญ้านะครับนี่ เล็กน้อยก็ช่วยได้ ดูไว้นายไปพลางก่อน เฮ้ยอาจารย์ยี่สิบบาทไหม วันนี้นอนข้างนอกอีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้ค่อยเข้าบ้าน <coughs> ตกอากาศสักคืนหนึ่ง อีกสักคืน โอ้ไม่มาครับไม่มามึน สายมึนของแท้ครับ อ๋อ ไอ้กล้าอยู่นู่น อันนู้น ไอ้กล้า เฮ้ย นี่นะครับ วิถีชีวิต FC อ๋อ เป็นเว้ย เป็น อ๋อ นี่ อ๋อ ระแวงนะนี่ ช่วงนี้จะมีอาการระแวง ต่างคนต่างระแวง นี่ยังไม่ไว้ใจนะครับนี่ อายตกมัน ถ้าอยู่หลักไม่เท่าไร ถ้าอยู่ข้างนอกนี้ เราจะ 50-50 นะครับ เราก็ต้องพึงระวังด้วยครับนี่ ต้องดูอาการ ต้องอ่านอาการช้างให้ออกนะครับ อ่านอาการช้างให้เป็น เอา ไว้ใจไม่ได้ข้างนอก ไว้ใจ 100% ไม่ได้นะครับ ช้างอยู่ข้างนอกนี่ ต้องระวังเป็นพิเศษ ต้องมีสตินะครับ สติ ประมาทไม่ได้ แรงเขากับแรงเรามันต่างกันนะครับ เวลาเรา อันนี้เขา เราแค่สั่งอบรมบ่มนิสัยนิดหน่อย แต่เวลาเขาทำ เขาไม่บันยะบันยังนะครับนี่ แรงช้างบอกว่าแรงเยอะนะครับ ช้างห้ามประมาทเด็ดขาด ห้ามประมาทดีที่สุดนะครับ ครูบาอาจารย์บอกไว้ ฮะ ห้ามประมาทเขาเด็ดขาด แรงเขากับแรงเรามันต่างกันเยอะ ทางที่ดีไม้ซอยมดแดงต้องมีนะครับ เอ้า อี เบียนเว้ย ไอ้เนาะ เฮ้ย มันนึกปวดนะเนี่ยวะ อี โอ้ บ้า ไอ้ก้นเงือไหมนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ